สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นการถ่ายทอดสด หลวงตาบุญชื่นนะคะ กับการเดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าของท่านนะคะ
คณะนี้นะครับ ก็เป็นสถาน ครับก็ขออนุญาต ก็ขอแจ้งพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะขณะนี้นะคะเราอยู่กันที่ บ้าน เรากำลังเดินเข้าบ้านปางมะโอหมู่ที่ 4 ตำบลผาช้างน้อยนะคะ
ที่ ถวายนะครับ นะครับ ให้กับหลวงตานะครับ
จะเห็นว่าด้านหน้านะคะมีชาวพุทธมา ตั้งแถวรอแล้วนะคะ ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ
พ่อแม่พี่น้องครอบครัวนะครับที่ ถวายนะครับ ให้กับหลวงตานะครับ สิ่งที่ต้องห้ามนะครับ ในการ
ค่ะด้านหน้าขบวนนะคะก็จะมีรถจากทางสภ.ปงค่ะที่จะ ประกาศเสียง
ก็ไม่มี
ค่ะท่านใดที่ เตรียมของถวายท่านนะคะก็แนะนำให้เป็นน้ำเปล่านะคะปัจจัยหรือว่า ของถวายอื่นๆเนี่ยก็ ไม่สมควรนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะคือเขตพื้นที่บ้านปางมะโอหมู่ที่4นะคะตำบลผาช้างน้อย ซึ่งหลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านก็ได้ธุดงค์ถึงตรงนี้แล้วนะคะขณะนี้วันที่11มีนาคมพุทธศักราช2564ค่ะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะหากว่าไม่สามารถเข้าไปได้ใกล้เพราะว่า สีกานะคะไม่สามารถ เข้าใกล้ท่านได้นะคะ หวังว่าภาพตรงมุมนี้ก็ น่าจะ ดีอยู่นะคะ พอได้อยู่ ด้านหน้าก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะ เป็นผู้ มีรถนำนะคะพร้อมเจ้าหน้าที่ ดูแลความปลอดภัยล่วงหน้าให้ท่านก่อน
เตรียมตัวได้เลยนะครับ
ขณะนี้ ร่วมถ่ายรูปร่วมกันค่ะ สาธุค่ะ ชาวอำเภอปงนะคะ
พะเยาอำเภอปงนะคะ ระหว่างรอยต่อจังหวัดน่านบ้านเผชิญ ตำบลยอดอำเภอสองแควจังหวัดน่านค่ะ ขอบคุณท่านนายอำเภอสมเกียรติอาจสังค่ะ เดินมาตลอดเลย เดี๋ยวน้ำหนักท่านลดแน่นอน วันนี้ท่านปลัดของปงมารับเนาะขอบคุณมากค่ะท่านปลัดอำเภอ ก็มีความศรัทธาต่อหลวงตาบุญชื่นนะ ค่ะเราอยู่ที่ปฏิปทาของท่านอนุโมทนากับทุกท่านด้วยค่ะสาธุค่ะ
สาธุ ค่ะกำลังเข้าพื้นที่บ้านห้วยเฟืองค่ะ ค่ะ สำหรับระยะทางในวันนี้นะคะก็ประมาณ 17 กิโลเมตรค่ะ จากพื้นที่บ้านห้วยเฟืองหรือว่าปางมะโอนะคะ เข้าไปทางหมวดทางหลวงผาช้างน้อย ก็ประมาณ 17 กิโลเมตรนะคะ
เดี๋ยวจับกระบวนนะครับเคลื่อนได้เลยนะครับ ตอนนี้ทางคณะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ที่เข้ามารับชม ทุกท่านนะคะ